สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามในช่องของผมถัง Airsoftgun นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแกะพัสดุที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ นั่นก็คือมีดเดินป่านะครับ หรือว่ามีดทหารนั่นเองนะครับ มีดนี้ผมได้มาในราคา116 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ก็คือใช้คูปองส่วนลดค่าจัดส่งของ Lazada นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มแกะกันเลยครับ ก็ห่อมาเป็นห่อพลาสติกนะครับ ข้างในก็จะมีบับเบิ้ลกันกระแทกมาให้นะครับ แล้วก็แกะเลยครับ ห่อบับเบิ้ลมาค่อนข้างดีเลยนะครับร้านนี้ งั้นเดี๋ยวขอใช้เวลาแกะสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ พอแกะมาแล้วตัวมีดก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เขาก็จะมีเจ้าตัว QR code มาให้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็น QR code อะไรติดอยู่ที่ซองมีดนะ แล้วก็ทำการดึงออกเลยครับ ตัวนี้เขาก็จะแถมซองมีดมาให้นะครับ ก็ดูมีดแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูใบมีดกันเลยนะครับ โอ้สวยมากเลยครับ ตัวใบมีดเนี่ยเขาก็จะห่อเจ้าตัวห่อพลาสติกมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันสนิมหรือป้องกันสิ่งต่างๆ สิ่งแปลกปลอมนะครับ ที่จะทำให้ใบมีดเสียนะครับงั้นเดี๋ยวเราเปิดดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ใบมีดก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ เจ้าตัวใบมีดเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนด้ามก็จะเป็นพลาสติกแบบเหนียว นะครับ ความยาวโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 28 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งขนาดใบมีดเนี่ยยาว 16 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็เจ้าตัวด้ามเนี่ยก็จะยาว 12 เซนนะครับ แล้วตัวปลายมีดเนี่ยเขาก็จะมีตัวเก็บคมมาให้นะครับ คือกันโดนบาดนั่นเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวมีดนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะมีใบมีดอยู่2สีนะครับ นั่นก็คือ สีเงินและสีดำนะครับ ซึ่งตัวที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นใบมีดสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวใบมีดสีดำด้วย นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมสำหรับรายละเอียดตัวมีดนะครับ ส่วนซองมีดนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเป็นเหมือนกับเป็นผ้า นะครับ เป็นผ้าคล้ายๆกับ ซองปืนทั่วๆไปนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยที่ก้นมีดจะไม่มีที่ทุบกระจกมาให้นะครับ ก็บางรุ่นก็จะมีที่ทุบกระจกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวมีดนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี เหมือนกับเป็นร่องเลือดนะครับ ซึ่งร่องตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ไว้ทำอะไรนะครับ น่าจะไว้ตัดเชือกครับ ถ้าใครรู้ที่แน่ชัด ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ตัวมีดก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือเราจะ สามารถนำไว้เป็นอาวุธติดบ้านได้นะครับ กันโจรกันขโมยนะครับ เอาไว้ป้องกันตัวได้นะครับ หรือว่า จะเอาไว้ตัดกิ่งไม้ หั่นผลไม้ ตัดกระดาษตัดได้นะครับ หรือเวลาเราไปเข้าแคมป์กลางป่าเงี้ยครับ ก็สามารถนำมีดตัวนี้เนี่ยไปไว้ทำกับข้าวหรือว่าตัดกิ่งไม้ที่ขวางทางเราได้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็ค่อนข้างขนาดความยาวค่อนข้างดีเลยนะครับกำลังดีเหมาะมือนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวมีดนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็จะไป ทดสอบตัดสิ่งต่างๆ ให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะลองตัดกระดาษให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับคมมากเลยครับสำหรับเจ้ามีดตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัดกระดาษได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนปลายนี้ก็ค่อนข้างคมเลยนะครับถ้าแทงโดนจุดสำคัญก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ นี่ครับค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะครับ คมมากครับตัวนี้ คมใช้ได้เลยครับผม นี่ครับ ก็ตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันในแนวหั่นผลไม้กันนะครับ ก็คือสามารถหั่นผลไม้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หั่นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถหั่นผลไม้ หั่นกับข้าว หั่นผัก หั่นเนื้อสัตว์ได้นะครับ ก็การทดสอบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องน้ำหนักของตัวมีดนะครับ ใบมีดเปล่าๆนะครับ ก็คือตัวมีดเปล่าๆนะครับ ไม่รวมซองนะครับ ก็จะอยู่ที่152 กรัมนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ